สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการรีวิวปืนนะครับ วันนี้ผมมีปืนมานำเสนอ จากค่ายทอรัสนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลย ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ ปืนกระบอกนี้นะฮะเป็นปืนลูกโม่นะครับ จุดสามแปดทอรัสนะครับสองนิ้ว โมเดล เอ็ม แปดห้าหก เป็นสแตนเลสด้านนะครับ จับถือปืนทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนะฮะ ขออนุญาตปลดโม่นะครับ ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะฮะไม่มีกระสุนนะครับ ชัดเจนนะครับไม่มีกระสุนนะครับ โอเค สวยงามครับ อ่ะเดี๋ยวมาชม close up ใกล้ๆกันนะครับ เป็นลำกล้องสองนิ้วนะครับ ชมจากด้านซ้ายนะฮะ สวยครับเป็นสแตนเลสนะฮะด้านเป็น matte นะครับ สีเป็น matte ด้านซ้ายนะฮะจากซ้ายไปขวานะครับ ตรงนี้จะมีเลเซอร์ตัวหนังสือไว้ว่าเป็นทอรัสนะครับ Made in Brazil นะครับ ตัว grip นะฮะ ด้ามยางหรือ rubber grip ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยางนะครับ มีลาย texture กันลื่นนะครับฝั่งซ้ายได้มีโลโก้ทอรัสเป็นกระทิงนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะมีกันลื่นเป็น texture ให้เหมือนกันนะครับ ด้านขวานะฮะมาด้านขวา ก็จะมีโลโก้ทอรัสที่ด้ามยางนะครับ แล้วก็ตัวปืนนะฮะตัว frame ก็จะมีโลโก้ กระทิงนะครับ ทอรัสชัดเจนสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็น serial นะครับเป็น number ของปืนนะครับรุ่นแปดห้าหกนะชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับ เขาจะเลเซอร์ไว้สองจุดนะครับ นะฮะเป็นโมเดล เอ ดี เค แปดสามสี่แปดสองหกนะครับ จะ run number ไว้สองที่นะครับ ด้านใต้นะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนไว้ว่าเป็น จุดสามแปดนะครับ ขนาดจุดสามแปด Special นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ด้านใต้ลำกล้องนะครับ ก็จะมีเลเซอร์เอาไว้นะฮะ ดูด้านหน้านะครับ ดูลำกล้องนะครับ สวยงามครับ น้ำหนักดีนะครับ แต่ด้ามจะ ก็ มือผมใหญ่นะฮะ ก็จะใส่ได้ประมาณ เออโทษครับ ก็จะจับถือได้ประมาณ ก็สามนิ้วแหละนะครับ ไม่หลุด นิ้วก้อยไม่หลุดนะครับ ก็พอดีพอดีอะนะฮะ ตรงนี้แต่ว่าข้อดีก็จะมีที่พักนิ้ว นิ้วหัวมือนะครับ หรือนิ้วโป้งไว้ตรงนี้ได้นะครับ เวลาท่านทำการยิงก็จะเก็บนิ้วไว้ตรงนี้พอดีนะครับ เวลากิบปืนก็ ก็แน่นดีนะครับ ไม่หลุด นะครับ แน่นดีไม่หลุด อ่ะ วัสดุนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ สแตนเลสทั้งกระบอก เป็นแบบด้านนะ เป็นสีด้านนะครับ เป็น matte นก ไกสับ นะครับ ตัวนกนะฮะ แล้วก็ไกสับ จะชุบขาวนะครับ ชุบขาวไว้นะฮะ มันก็จะตัดนิดนึง ถ้าเพื่อนสมาชิกสังเกตนะฮะ อันนี้มันจะ ออกเทาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่จะชุบขาว ตัวด้ามนะฮะ เป็นยางนะครับ มีปีกสำหรับวางนิ้วนะครับ ทั้งสองด้าน อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ถนัดขวาก็วางนิ้วหัวแม่มือไว้ด้านนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ถนัดซ้ายนะฮะ ก็วางนิ้วหัวแม่มือไว้ด้านนี้นะครับ นะ มีปีกให้นะครับ สะดวกนะครับ ระบบการทำงานนะครับ ตัวไกเนี่ย เป็น double นะฮะ ยิงได้สองระบบก็คือ double action นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมบอกแล้วไม่มีกระสุนนะครับ มีเพื่อนสมาชิกบางท่านบอกเห็นผมเอานิ้วไว้ใน ไกปืนเนี่ย ก็มันต้องทำการรีวิวนะครับ ก็จะมี แต่ผมเช็คตั้งแต่เริ่มต้นละมันไม่มีกระสุนนะครับ เราก็จะต้องทำการรีวิวเพื่อดูการทำงานของตัวปืนนะครับ อ่ะ ขออนุญาตเหนี่ยวไกนะครับ double อีกครั้งนะครับ อ่า จุดสามแปดนะครับ ซิงเกิลนะฮะ ตัวค้อนเนี่ยก็จะมีลาย trigger นะครับ ตรงนี้นะฮะ การลื่นนะฮะ มีระบบ transfer bar ความปลอดภัยให้นะครับ อ่ะ ไกล ก็ไม่แข็งนะครับ ไม่แข็งมาก ยิงดีนะครับ เสียงดี ไกลคมนะครับ บรรจุกระสุนทั้งหมด หก นัดนะครับ อ่า ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามารถบรรจุกระสุนได้ หก นัด โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ตอกนะครับ เพราะนั้นด้ามก็จะหลุดๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตอก อ่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ปืนทุกกระบอกที่ทำการรีวิวนะครับ ในช่องของผมนะฮะ Taurus FC Thailand นะครับ ก็เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผู้ที่สนใจจะต้องมีใบอนุญาตจากทางราชการ ปสาม เท่านั้นนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับลำกล้อง สอง นิ้วนะฮะ จากปากกระบอกปืนมานะครับ ชัดเจนนะฮะ เป็น สอง นิ้ว ความยาวนะครับ จากปากจนถึงท้ายก็อยู่ประมาณ หก นิ้วครึ่งนะครับ หก นิ้วครึ่งนะฮะ ไม่ยาวมากนะครับ ก็พอดีนะฮะ เป็นปืนพกพาพกซ่อนนะครับ ก็จะสะดวก ความสูงด้านนี้ก็ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้วนะฮะ อ๋อ ขออภัยครับ <coughs> ระบบเล็งนะครับ sight ด้านหน้าเป็น fixed sight นะครับ ไม่ไม่ได้แต้มสีมาให้นะครับ ก็จะเป็นสีดำ พลาสติกสีดำนะครับ ส่วนศูนย์หลังนะฮะ ก็จะเป็นศูนย์หลังแบบ เป็น เป็น เป็นเหล็กนะฮะ ตัว ยู ธรรมดานะครับมันเป็นปืนที่ใช้ยิงในระยะประชิดนะครับ กระบอกนี้ไม่มีการปรับนะ ปรับศูนย์หลังไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็ยิงระยะประชิด สิบ เมตร สิบห้า เมตรนะครับ ยิงเพื่อหยุดยั้งนะครับ ยิงเพื่อหยุดยั้งภัยที่จะมาถึงท่านนะครับ ท่านก็สามารถขออนุญาตเหนี่ยวไกนะครับ ระยะประชิดหยิบขึ้นมาก็ยิงได้เลยนะฮะ สุภาพสตรียิงได้นะครับ กระบอกนี้ดีฮะ ไกล ไม่แข็งเกินไปนะครับ น้ำหนักไกลดี ผมไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะฮะ แต่ถ้าเอาง่ายนะครับ ถ้ายิงง่าย อันนี้แนะนำ ขึ้นนก แล้วก็เหนี่ยว มันง่ายกว่าที่ยิง double อ่า มันต้องออกแรงนิดนึง แต่ถ้า ขึ้นนกเป็นซิงเกิลนะ มันยิงง่ายกว่า อ่า โอเคครับ ฝากไว้ครับ ผมเคยทำการรีวิวปืนโมเดลนี้แหละ แปดห้าหก ในคลิป ก่อนๆหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นพิเศษนะฮะ เป็นพิเศษก็คือว่ามันจะเป็นสีสีด้านนะฮะ เป็นสแตนเลสด้าน คลิปก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสี เทาดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนสมาชิกหรือ ผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ มีใบอนุญาตป สาม เรียบร้อยนะฮะ ก็ สามารถติดต่อร้านปืนแสงทองวังบุรพากรุงเทพได้เลยนะครับ ให้คะแนนไว้นะครับ คะแนน จุดสามแปดทอรัสสองนิ้วโมเดล เอ็ม แปดห้าหก ไว้ที่ ห้าสิบสอง เค นะครับ หรือ ห้าสิบสอง ใบเทา นะฮะ วันนั้นเพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีใบอนุญาตป สาม เรียบร้อยก็ติดต่อทางร้านปืนแสงทองได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ขอบพระคุณนะครับ ร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนล และร้านปืนเนรมิตที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนครั้งนี้ อย่าลืมเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ท่านผู้ชมนะครับ ที่เพิ่งชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางแอดมินเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ